สวัสดีค่ะ วันพุธ ที่ 12 มกราคม พ.ศ. หรือ
พุทธศั
พุทธศั
กราช
กราชคม พ.ศ. 2565 รายงานวิชาภาษาไทย
นัก
นักเรียน
เลือก
เลื่อน
เติมคำ
เติมคำ
มาตรา
มาตราแม่กด
แม่ กลกล
คน
และ
และแม่กด
กฎ ใน
ใน ภาพ
รูปภาพที่
รูปภาพ ที่
กำหนด
กำหนด อาหาร
แม่
แม่
กล
คน
ข้าว
ข้าวสาร
สาร น้ำตาล
น้ำตาล ผล
ผล
ไม้
ไม้
แม่กด
แม่กด ข้าวหน้า
ข้าว หน้า
เป็ด
เป็นเป็ด
เป็ด หอย
หอยคาน
ทอ ด
ทอดทอด
ลอด
ลอด
ช่อง
ท่อน
อาชีพ
อาชีพ
แม่กล
แม่ คน อาหาร
ทหาร
อาหาร
พยาบาล
ธนาบาล
กรร
ปัน
ม
บะกร
กร
แม่กด
ตำรวจ
ตำรวจ
นัก ธุร
บะพุตติ
กิจ ธุ
พุ
ร
ต
กิจ
ติ
แพทย์
แพทย์
สิ่งของ
จึงขอน
เครื่อง
เพื่อ
ใช้
ย้าย
แม่
แม่
กล
คน
ช้อน
สอน
บันได
บันได ตู้ดิน
เย็น แม่กด
แม่กด
กระ
บะ
ดาษ
ดาด ไม้ไม้กวาด
กว ไม้
ไม้
บรร
บรร
ทัด
ทัด
นักเรียน
นักเรียนดูภาพใน
ดูภาพ แต่
แต่
ละ
ละ
ข้อ
ข้อ
วงกลม
ถึงพรม
คำ
คำ
ตอบ
ตอบ ที่
ที่เหมาะสม
เหมาะสม
แล้วเขียน
แล้วเขียน
บรรยาย
บรรยายคน
คนในภาพ
ในภาพ
เฮียตี
เกียวจิ๋น
เป็นผู้ชาย
มีผู้ชาย
อายุ
อายุ30 ปี
ร่างกาย
หน้าตา
รูปร่าง
ดูตา
อ้วน
อ้วน
มี
มี
อาชีพ
อาชีพ
เป็น
เป็น
พ่อครัว
พ่อครัว
เขา
เขา
สวม
สวม
หมวก
หมวก สีขาว
ขาว เปิด
เปิด
ร้าน
ร้าน
ขาย
ขาย
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ชื่อร้าน
ชื่อร้าน
ตี๋
จี
ชวนชิม
ตูจิน
อาหาร
อาหาร
มีรส
มีรสชาติ
ชาติ ดี
ผี
ดี
ดี
และ
และ
ราคา
ราคา
ถูก
ถูก
เชิดชัย
ชื่อชัย
เป็นผู้ชาย
มีผู้ชาย
เป็น
เป็น
ผู้ชาย
ผู้ชาย
อายุ
อายุ26 ปี
เขา
ผม
มี <coughs>
มีผมสั้น
ผมสั้น เขามี
เขามี
อาชีพ
อาชีพ
ชกมวย
นักมวย
เขาสวม
เขาสวม
กางเกง
กางเกง
ขาสั้น
ขาสั้น
ขึ้น
ขึ้น
แข่งขัน
แข่งขัน
ชกมวย
ชกมวย
เขาชนะ
เขา ชนะ
คู่แข่ง
คู่แข่ง
เพราะ
เพราะ
เขา
เขา
แข็งแรง
แข็งแรงและ
และ ฝีมือ
ฝีมือ
ดี
ดี
สิ่งที่ได้
สิ่งที่ได้
เรียนรู้
เรียนรู้
ในวันนี้
ในวันนี้
ทบทวน
ทบทวน
มาตรา
มาตรา
กล
แม่คน
กฎ
ขอบคุณ
กลและกฎ กฎ
คุณ
กฎ
ขด
การเขียน
การเขียน
เรื่อง
เลื่อน
บรรยาย
บรรยาย
ภาพ
ว่า
คน
คุณ
หลักการ
หลักการ
เขียน
เขียน
บรรยาย
บรรยาย
ภาพ
ผาดเด็กหญิงตวงพรพัฒนาทูจำป3